สวัสดีครับ ผมวุฒิ TT Premium Car ครับผม ซึ่งวันนี้ผมอยู่กับ BMW iX สี่สิบ อี นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับผมเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งวิ่งได้ระยะทางนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นรถที่มีแบตเตอรี่นะครับผมขนาด เจ็ดสิบหกจุดหก กิโลวัตต์อาวนะครับผม ซึ่งการชาร์จของตัวรถนะครับจะใช้ได้ทั้งหมด สอง ระบบก็คือตัว เอ ซี แล้วก็ ดี ซี ตัว เอ ซี นะครับใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ประมาณ สาม ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นตัวของ ดี ซี นะครับไปชาร์จตามปั๊มหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็ onboard เขาจะรับได้ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เวลานะครับการชาร์จ ดี ซี ของเขานะครับอยู่ประมาณสัก สี่สิบ นาทีนะครับผมก็เต็มแล้วนะครับถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้ก็คือเวลาเราชาร์จของตัว ดี ซี อะครับก็จะใช้อยู่ ขนาดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วครับผม ตัวรถนะครับคันนี้นะครับถูกออกแบบมานะครับให้เป็นรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยนะครับผมซึ่งทั้งใหม่ทั้งตัวของนวัตกรรมนะครับแล้วก็วัสดุต่างๆนะครับที่ผสมผสานนะครับผมด้วยตัวของอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็คาร์บอนไฟเบอร์นะครับผม ไฟหน้านะครับผมตัวนี้ได้เป็น Laserlight นะครับซึ่งเป็นตัวนวัตกรรมที่ดีที่สุดของตัวของ BMW ในขณะนี้นะครับ ตัวรถนะครับถูกออกแบบมาให้ ดูเป็นรถไฟฟ้าโดยแท้จริงครับด้วยการออกแบบนะครับที่เขาเรียกว่าเทคโนโลยีไฮเทคครับผมซึ่งตัวทุกอย่างเนี่ยก็จะถูกนะครับทำให้มันเรียบไปกับตัวรถเลยนะครับเพื่อตัวของการวิ่งนะครับที่ ดีมากขึ้นประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของการประหยัดนะครับพลังงานต่างๆนะครับ ล้อนะครับคันนี้จะได้ล้อเป็นขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ อ่าแล้วก็มาเป็นแม็กตัวของ aerodynamic นะครับขนาด ยี่สิบสอง นิ้วเป็นลายแบบนี้นะครับเป็นแบบ two tone นะครับผม ไฟเลี้ยวนะครับตรงกระจกมองข้างแล้วก็ตัวของ กล้องมองรอบคันตัวนี้ก็ยังให้มาเป็นตัวของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นะครับตัวตกแต่งกระจกต่างๆก็จะเป็นสีดำเงา high gloss นะครับมือเปิดนะครับถูกซ่อนอยู่ข้างในนะครับซึ่งตัวนี้จะออกแบบมาให้สำหรับตัวของเวลาเราเปิดประตูครับก็จะใช้ตัวของมือสัมผัสแล้วก็สอดเข้าไปนะครับก็จะสามารถเปิดตัวรถได้เลยนะครับตัวหลังคาครับตัวหลังคาตัวนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นหลังคาแบบลามิเนตนะครับซึ่งตัวของกระจกตัวนี้นะครับมีความพิเศษอยู่ที่ว่ามันสามารถปรับใสและก็ปรับขุ่นได้ด้วยครับด้วยเทคโนโลยีของการ เป็นกระจกแบบซ้อนนะครับเป็น layer นะครับแล้วก็ยิงประจุไฟฟ้าเข้าไปในตัวของตัว panoramic glass roof คันนี้ครับเพื่อที่จะให้เกิดการหักเหของแสงนะครับแล้วก็ทำให้กระจกเนี่ยครับมันมีเรื่องของการใสแล้วก็มัวนะครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีของตัวของรถไฟฟ้านะครับหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์ที่ใช้เทคโนโลยีตัวนี้กันหมดแล้วนะครับ ล้อด้านหลังก็จะเป็นล้อขนาดเดียวกันนะครับกับตัวของด้านหน้านะครับ สองเจ็ดห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบสอง นะครับคันนี้เป็นรถยางปี ยี่สิบสอง นะครับ ไฟท้ายครับตัวนี้จะได้เป็นไฟท้ายแบบใหม่นะครับก็คือเป็น รุ่นเดียวกับตัวของ iX ตัวที่เป็นตัว ห้าสิบ นะครับ ตัวด้านล่างนะครับเป็นกันชนนะครับที่เอาสปอร์ตนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมตัวของระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ อ่าแล้วก็ยังมีตัวของ diffuser ต่างๆเพื่อรีดลมนะครับให้ทางรถเนี่ยมีความลู่ลมมากขึ้น นะครับตัวโลโก้สีฟ้าครับตัวนี้เป็นโลโก้ของ บี เอ็ม แล้วก็ยังมีตัวของนวัตกรรมเรื่องของกล้องนะครับที่ซ่อนอยู่ทางด้านในของตัวรถนะครับ สังเกตได้ว่าตัวท่อไอเสียจะหายไปนะครับสำหรับรุ่นนี้เพราะมันเป็นรถไฟฟ้านั่นเองนะครับตัวนี้จะไม่มีแล้ว ครับคันนี้นะครับสามารถใช้เป็นระบบ kick sensor ได้นะครับซึ่งสามารถเตะเปิดตัวของฝาท้ายได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับความพิเศษของตัว ฝาท้ายก็คือ รถปกตินะครับตัวไฟท้ายเนี่ยมันจะถูกแยกจากตัวของตัวถังเวลาที่เราเปิดฝากระโปรงขึ้นไปนะครับแต่ตัวนี้ขึ้นไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ยัง ดีไซน์ออกมานะครับก็จะไม่มีตัวของโช้คค้ำฝากระโปรงหลังนะครับแล้วก็ที่สำคัญ บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวรถนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับที่ เป็นเรื่องของไฟเบรกนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับรวมถึงไฟ hazard light ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวลูกค้านะครับในกรณีที่เรามีการเปิดฝากระโปรงหลังไว้นะครับตัวห้องโดยสารสัมภาระด้านหลังก็คือกว้างขวางครับและก็ยังสามารถที่จะพับเบาะได้นะครับ เพื่อเพิ่มนะครับพื้นที่นะครับในการ ใช้บรรทุกสัมภาระต่างๆนะครับผม ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของตัวของข้างในกันบ้างนะครับว่ารถคันนี้นะครับจะสวยแล้วก็ ดูแบบสวยงามขนาดไหนนะครับ โอเค รถคันนี้นะครับเวลาที่ผมเปิดเข้ามานะครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือตัวของ ตรงขอบประตูครับ ตัวรถคันนะครับจะออกแบบมาผสมผสานระหว่างตัวของอลูมิเนียมครับกับคาร์บอนไฟเบอร์นะครับตัวนี้เพื่อจะให้มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ทนทานนะครับแล้วก็ลดน้ำหนักนะครับเพื่อประหยัดพลังงานของรถไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็ จะออกแบบมาเป็นตัว คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งในส่วนของด้านข้างและก็ด้านหลังนะครับผม โอเค ตัวของแผงประตูนะครับตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวของการ ปรับเบาะตัวนี้ครับจะมาอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วนะครับเหมือน Mercedes-Benz นะครับแล้วก็ยังมีตัวของผลึกแก้วต่างๆนะครับเป็นแบบคริสตัลที่ออกแบบงานมาแบบประณีตและก็สวยงามมากๆนะครับ ครับตัวรถออกแบบมาเพื่อความเรียบหรูครับแต่ก็ดูแพงครับแล้วก็ยังเน้นเรื่องของ ความสวยงามนะครับแล้วก็มินิมอลนะครับผม ตัว จอนะครับ จอก็ยังได้เป็นจอ curve นะครับ แล้วพอพร้อมตัวของปฏิบัติการ โอ เอส แปด นะครับ ครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบหกเหลี่ยมครับ แล้วก็ยังมีตัวของการควบคุมพวงมาลัยปุ่ม multifunction ตัวนี้ควบคุมได้ง่ายโดยปลายนิ้วสัมผัสนะครับผม โอเค แล้วก็ยังได้ตัวของเครื่องเสียง Harman Kardon มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูตรงคอนโซลกลางครับ คอนโซลกลางตัวนี้นะครับ ถูกออกแบบมาให้เป็นคริสตัลเหมือนกันครับ ดูสวยงามแล้วก็เรียบหรูครับ แล้วก็ยังมีลายไม้นะครับ โอเค ระบบ auto brake hold อะไรต่างๆ มีทั้งหมดนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับความพิเศษสามารถปรับสูงได้นะครับ สูงต่ำได้ เพราะเนื่องจากตัวรถของเขาเป็นถุงลมนะครับผม โอเค ในส่วนของตัวด้านข้างอีกนิดนึงครับ ตัวนี้จะมีเป็นปุ่มเปิดนะครับ ปุ่มเปิดจากด้านในเนี่ยเราจะเป็นปุ่มที่เป็นไฟฟ้านะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ กรณีกรณีที่แบตนะครับหมดหรือรถหลับนะครับผมก็คือไม่สามารถใช้ตัวของพลังงานต่างๆได้ มันยังมีตัวมือเปิดประตูอยู่ตรงด้านนี้ครับ ก็เพื่อที่จะให้ทางลูกค้านะครับ ก็สามารถที่จะเดินออกมาจากตัวรถได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเบาะนั่งแล้วก็จะมีตัวของ คอนโซลนะครับ ตรงกลางก็จะมีเรื่องของแอร์แอร์นะครับ แล้วก็สามารถปุ่มควบคุมตรงคอนโซลกลางได้เลย สังเกตได้ว่าอุโมงค์ตรงกลางจะหายไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีเรื่องของเพลากลาง แล้วก็ตัว ของเครื่องยนต์อะไรต่างๆมานะครับ ก็การนั่งก็จะ สบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็การเข้าออกก็จะง่ายมากขึ้นนะครับ ตัวรถซันรูฟให้ดูครับ ตอนนี้เป็นแบบขุ่นอยู่ครับ เดี๋ยวจะ สาธิตนะครับ การที่เราปรับกระจกนะครับ ในส่วนของตัวหลังคาซันรูฟที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เป็น panoramic glass roof นะครับ ซึ่งมันเป็นแก้วทั้งบานนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีตัวเรื่องของม่านนะครับบัง บังสายตาหรือบังแดดนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นตัว ปรับการหักเหของแสงอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อตอนต้นนะครับ ก็คือจะสามารถกดตัวนี้ได้เลยครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นใสครับผม แต่ก็ไม่ได้ว่าใสใสมาก แล้วก็ พอกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแบบขุ่นนะครับ ก็ป้องกันเรื่องของแสงแดด เอส ยู วี นะครับ ตัวนี้ ครับ แล้วก็ตัวของตัวรถนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ซึ่งมี warranty อยู่ ถึงเดือนสองนะครับ ปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับผม ราคานะครับ ตอนนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่มองหารถไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์นะครับของตัวของ BMW นะครับ เป็นรหัส I นะครับ เป็นรหัส iX เป็นรถครอบครัวนะครับ ขนาดใหญ่ ตัวรถนะครับกว้างถึง ความยาวนะครับผมประมาณ ห้า เมตรครับ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถขนาดใหญ่ที่สามารถโดยสารครอบครัวได้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ผมก็ลองเข้ามาดูรถนะครับ ผมว่ารถมันเพิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ